กับคอนเซ็ปต์ของ L'Oreal
โอเคค่ะ ก็ รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ก็ทำทุกอย่างเพื่อที่ไปถึงจุดนั้น สิ่งที่คุณได้มามันไม่ใช่สิ่งที่คุณฝันหา เป็นสิ่งที่คุณ work for it และ you deserve it you worth it ค่ะ
ใช้เวลาในค้นหาคุณค่าในตัวเองนานไหมสำหรับโยเกิร์ต
ก็ตลอดชีวิตเนาะ <laughs> ก็ก็ตตตลอดชีวิตเดียวว่าระหว่างทางมันก็คือการสะสมประสบการณ์ชีวิตคือการค้นหาตัวเอง จะช้าหรือเร็ว ถ้าสุดท้ายคุณสามารถค้นหาตัวเองเจอ มันก็คือจบ
อ๋อโอเค
สิ่งที่ค้นพบมันทำให้ชีวิตเราเป็นยังไงบ้างโยเกิร์ต
ฮะ <laughs>
สิ่งที่ค้นพบมันทำให้ชีวิตเราเป็นยังไงบ้างกับกับการมีคุณค่าในตัวเอง
อ่ะโอเค โอเคอืมทุกเรื่องราวในชีวิตไม่ว่ามันจะเป็นบทเรียนสำหรับเราหรืออะไรอย่างเงี้ยโยว่าทุกๆอย่างทุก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 บทเรียนอะ
อะฮะ ต่อได้เลย ต่อเลย ต่อเลย
เออมันเขาเรียกว่าอะไรนะทำให้เราเป็นเราจนถึงทุกวันนี้ บางก้าวมันอาจจะเดินผิด บางก้าวมันอาจจะเดินถูก แต่ทุกประสบการณ์ค่ะทำให้เราเป็นเราในทุกวันที่ดีขึ้น
เวอร์ เวอร์ชันของ ของโยเกิร์ตในทุกวันนี้ คือเวอร์ชันที่สมบูรณ์แบบที่สุดของ ของโยเกิร์ตหรือยังคะ?
รู้สึกว่าในทุกๆวันเนี่ยเราไม่ได้สมบูรณ์แบบหรอก เราพยายามทำตัวที่เหมือนน้ำไม่เต็มแก้ว เพื่อที่จะรอรับสิ่งใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆ ความรู้ใหม่ๆ เพื่อให้เราเป็นเราที่ดีขึ้นในทุกๆวัน
อืม ๆ ความมั่นใจ ความรู้จักที่จะค้นขวะ ค้นหาตัวเองอยู่เสมอ ๆ มัน มันเพิ่มโอกาสในการเข้าหายังไงบ้างคะโยเกิร์ต
ความมั่นใจใช่ไหมคะ ขอคำถามอีกที
มันเพิ่มโอกาสให้กับเรายังไงบ้าง
เอ่อความมั่นใจต่าง ๆ สิ่งที่เราจะพยายามค้นหาต่าง ๆ เนี่ยค่ะ มัน มันเพิ่มโอกาสเข้ามาในชีวิตของโยเกิร์ตยังไงบ้าง?
โยว่าการที่เราจะทำให้เรามั่นใจเนี่ย เราต้องรักตัวเอง ภูมิใจในตัวเอง แล้วเราก็จะมีความมั่นใจในตัวเอง ซึ่งพอยูมั่นใจเนี่ยยูไปที่ไหนเนี่ยยูจะทำทุกอย่างด้วยความเต็มที่ เต็มที่กับมัน แล้วโยรู้สึกว่าถ้าคนภายนอกมองเห็นว่าเราเต็มที่แล้วเนี่ย แน่นอนโอกาสมันมาถึงยู
ห หลังจากที่มันมีข่าวอะไรก็แล้วแต่ผ่านมา คนจะชื่นชมโยเกิร์ตในเวอร์ชันของความ ความมั่นใจ ความเป็นผู้หญิงที่แขว่ง เอ่อ แข็งแกร่งตลอดเวลา มันได้ด้วยอะไรอะโยเกิร์ต
จริงๆก็ไม่ได้แข็งแกร่งตลอดเวลาหรอก มันมีบางวันที่เราไม่ได้แข็งแกร่งเนาะ
แข็งแรง
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ชีวิตคนเรามันก็ต้องไปต่อ เราก็ต้องดึงความแข็งแกร่งของตัวเราออกมาให้ได้ แล้วเราต้องไปต่อให้ได้
วันที่มัน วันที่อ่อนแอเราพุชตัวเองยังไงโยเกิร์ต
คือมันมีบางวันที่อ่อนแอ ถ้าวันไหนอยากอ่อนแอ เราก็ปล่อยให้ตัวเองอ่อนแอไปเลยก็ได้
เออ
อืมก็เอาเอาแบบให้สุดๆไปเลย
ๆ ๆ
แล้วโยก็จะบอกตัวเองว่า โอเค ถ้าวันนี้อยากอ่อนแอ อยากล้ม เอาให้สุดๆไปเลยนะ พรุ่งนี้เอาใหม่ แต่ว่าพรุ่งนี้ต้องไม่ใช่แบบนี้
ทุกวันนี้ชีวิตสาวโสดเป็นไงบ้างคะ
อืม
โอเคค่ะ โอเค มี
เป็นไง
มีวันที่ดีบ้าง มีวันที่ไม่ดีบ้าง แต่ว่าโดยรวมก็คือโอเค
สิ่ง สิ่งที่ไม่ดีคืออะไรอะคะโยเกิร์ต
หลังหลังจากที่โสดมาแล้วเป็นไงบ้างโยเกิร์ตถึงมันความเป็นตัวของตัวเองหรือว่าการได้ทำอะไรที่แบบเป็นตัวตัวเองได้มันเพิ่มขึ้นไหมหรือว่ายัง
ก็มี มีความ ส เอ่อ พยายามค้นหาความสุขในตัวเอง ค้นหาความสุขในกับสิ่ง ในทุก ๆ วันที่ทำ
อืม
โดยรวมก็คือไม่มีน้ำตาแล้วเนาะ
อย่างที่บอก มันก็มีวันที่ดีบ้าง มีวันที่ไม่ดีบ้าง
อ่า
บางทีมันมีอะไรเข้ามากระทบเรา หรืออะไรอย่างเงี้ย เป็นคน เป็นมนุษย์อะเนาะ มันก็รู้สึก เอ่อ
กับ
มา
อย่างที่ อย่างที่บอกว่า ถ้าวันไหนรู้สึกไม่ดี หรือตอนไหนรู้สึกไม่ดี ก็ปล่อย อยากปล่อยก็ปล่อยให้อารมณ์ตอนนั้น ความรู้สึกตอนนั้นมันพาไป แต่ก็จะบอกตัวเองทุกครั้งว่า เอาวัน แค่นี้พอนะ พรุ่งนี้ต้องไม่ใช่แบบนี้
สิ่งที่ทำให้โยยังคงมีน้ำตามันคงเป็นเรื่อง
เออช่วงเรื่องความรักเป็นไงบ้างยังยัง
เรื่องเรื่องในอดีต หรือว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องอนาคต หรือเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้น
เปิด
ณ ตอนนั้น อะไรอย่างเงี้ยโย
อืม บางทีมันเป็นความทรงจำเนาะ พวกความทรงจำ อะไรอย่างเงี้ย ที่ดี ๆ ที่มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบ บางทีมันมากระทบเรา อะไรอย่างเงี้ย เออ
เรื่องความรักเป็นไงฮะเปิดใจบ้างยังฮะหรือว่ายังแบบว่ายังยังเก็บอยู่ยัง
ก่อนก่อนอันนี้พี่โอบอกว่า มีเข้ามาแต่เพื่อนบอกไม่ให้เปิดอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามาตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
เรื่องหัวใจเป็นไงบ้างตอนนี้เรื่องหัวใจเป็นไงบ้างเรื่องหัวเรื่องหัวใจเป็นไงบ้าง
อะไรนะมียังมียัง
หัวใจเหรอคะ
แข็งแรงหรือยัง
ก็ยังไม่แข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เออ พร้อมจะเปิดรับคนอื่นหรือยัง
อีกแป๊บหนึ่งแล้วกัน
อ่า
อีกแป๊บหนึ่ง อีกแป๊บ
ก็ไม่ถึงขั้นว่าเข็ดกับความรักแล้วแบบเอาไม่เอาแล้ว
ไม่ ไม่ไม่ได้เข็ด ไม่ได้ปิดกั้น ถ้ามันจะมาก็มา
อ่าแต่ตอนนี้คือยังไม่พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์
อีกแป๊บหนึ่งคิดว่า
อีกแป๊บ
คิดว่าอีกแป๊บหนึ่ง ขอจัดการชีวิตตัวเองอีกแป๊บหนึ่ง
เออ คำว่าแป๊บนึงมันมีระยะพอจะบอกได้ไหมว่า
พรุ่งนี้
เอามันเลิศเร็วมาก
อันนี้พูดเรื่องจริงอันนี้พูดเรื่องจริงพี่โย
พูดเล่นพูด
เออพูดเล่นพูด
โอเค
เล่น พูดเล่นค่ะ
เล่นเออ
<laughs> ชอบ
เออ
พาดหัวแล้วพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้กี่โมง
แต่ แต่หลายคนลุ้นให้พี่โยแบบว่า
เออ move on ไปได้แล้วอะไรเงี้ย
มีคนมาดูแลที่ดีๆอะไรอย่างเงี้ยพี่โย
<chuckles> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ช่วยกันลุ้น อย่างที่บอกว่าไม่ได้ปิด ถ้ามัน มันจะมาก็มา ไม่ได้ปิดกั้น แต่ว่าช่วงนี้ส่วนใหญ่ชีวิตก็ยุ่งกับ เกี่ยวกับจัดการชีวิตตัวเองอืม
เออ
อีก ขอให้มันลงตัวอีกแป๊บหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้ enjoy ความโสดของเราได้เต็มที่
มี มีเข้ามาจีบหรือว่าถูกแนะนำบ้างไหมคะ?
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
ไม่มีค่ะ
หรือเพราะว่าเรา เราปิด เราปิดหรือเปล่า?
ไม่ได้ปิด ไม่ได้ปิด
อา
ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าเรียกจีบหรือไม่จีบเออ
อา อ้าว แสดงว่ามีเข้ามาน่ะสิ
ได้ พูดเล่น พูดเล่น
เห็นละ
<laughs>
เห็นล่าสุดเห็นคอมเมนต์ของคุณลิซ่า
อ่า
อ๋อ
เรื่องชุดว่ายน้ำนี่คือยังไงคะ
อ๋อ อ๋อ จริง ๆ โยให้เป็นของขวัญวันเกิดน้อง วันที่โยไปงานวันเกิดน้อง อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ตั้งใจทำให้เขาเป็นสีพิเศษ แต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะเอามาใส่ลงถ่ายรูป อะไรอย่างเงี้ย ก็ขอบ ดีใจอะ ดีใจที่เขาชอบ ดีใจที่เขาชอบสิ่งที่แบบเราให้ไป เอาไปใส่ถ่ายรูป
อันนี้อันนี้เป็นแบรนด์ของเราที่เราทำอยู่
อะไร เป็นแบรนด์โยค่ะ ใช
เขาบอก เขาบ่ อกว่าลิซ่าจับอะไรใส่อะไรก็แพงไปหมดเลยนะคะ ราคาขึ้นไปหมดเลย
สุด ๆค่ะมียังคะ?
เออ เออ
แล้วสีนี้เป็นไงฮะเรา
ว่า สาวๆต้องมีนะคะ
อา
อ่าเอาอย่าง
อุ้ยไม่อยากพูดเยอะ <laughs> ไป
แต่สีนี้แต่สีนี้ก็เป็นสี
ทำเพิ่มผลิตผลิตเพิ่มแล้ว
สี
ผลิตเพิ่มแล้วค่ะไม่อยากพูดเยอะแต่ว่าผลิตเพิ่มแล้วค่ะ
อ่าแต่สีนี้ก็เป็นสีพิเศษใช่ไหม
แสดงว่าแสดงว่าขาย
อ่ะสีสีที่ทำให้น้องเนี่ยเป็นสีพิเศษไม่ได้มีขายแต่ว่าสีอื่นดูได้ในร้านนะคะ
กับความสนิทกับลิซ่าเป็นไงบ้างหลายคนแปลกใจว่าอยู่ๆมาโยมาสนิทกับลิซ่า
รู้จักกันจริงๆอะรู้จักผ่านคุณแม่ก่อนเคยเจอคุณแม่ที่บ้านเออค่ะก็มีโอกาสได้คุยกับน้อง
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรอะ
ค่ะ
มาสักพักแล้วแต่อาจจะไม่ได้ถี่จริงๆได้คุยกับน้องครั้งแรกตั้งแต่ตอนคุณพ่อโยเสียไม่รู้จำได้หรือเปล่าว่าตอนคุณพ่อคุณพ่อโยเสียตอนโควิดตอนนั้นแล้วน้องก็ส่ง message มาอะไรอย่างเงี้ยเออเรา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 ก็ตกใจเหมือนกันว่าน้องส่ง message มาแต่หลังจากนั้นก็มีโอกาสได้คุยกันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีโอกาสได้ไปงานวันเกิด
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้มอบของขวัญให้เขา
ใช่ได้ไปไปงานวันเกิดน้องชวนไปก็คือน่ารักมากอยาก cheer up อยากให้เราแบบ สดใสเออ
อ่าเขาให้กำลังใจเรายังไงวันนั้น
จริงๆเป็นข้อความที่พิมพ์มาไม่ไม่ได้แค่ให้กำลังใจแต่เขาก็พูดว่าเอ่อสิ่งที่เราทำอะการกระทำของเราอะมันส่งผลมัน inspire เขายังไงอะไรอย่างเงี้ยเราเราเราอ่านแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบเราเราแบบเราตื้นตันแล้วเราก็แบบขอบคุณน้องมากๆที่แบบส่งกำลังใจมาหาเรา
เอออ่าพูดพูดพูดถึงสินค้าเมื่อกี้ค่ะโยอ่าสินค้าคือขายดีขึ้นจริงๆใช่ไหมอะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ดีๆนะเดี๋ยวโดนตรวจสอบนะ <laughs>
เออเออแอบถามหน่อยสิมันมันมันดีขึ้นมากๆใช่ไหมเพราะแบบหลังจากที่ลิซ่า
อะไรคะ ก็มีมีคนทักมีคนทักเข้ามาตลอด
อะฮะ
ก็มีมีคนทักว่าอยากได้แบบน้องลิซ่าแต่บอกตรงนี้นะคะแบบน้องสีน้องลิซ่าไม่มีขายค่ะของลิซ่าคนเดียว
เออ
อ่า
อืมโอเค
โอเคเรียบร้อย
ค่ะ
โยบอกว่าไม่ต้องเปิดพัดลมไม่ได้ช่วยอะไรเลยเบามาก